เพื่อนๆทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมในรายการ แล้วก็ channel คนเดิมนะครับวันนี้อยู่เกม รายเรนเจอร์ วันนี้เขาบอกว่ามีอีเวนต์ใหม่คือกัชชาวันนี้ผมจะไปเปิดกันนะครับ มีสามร้อย ruby พอดี ครับพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ นี่ตัวใหม่ฮะ ดูสิ แล้วผมก็ถึง ด่านที่เท่าไหร่นะ มันเป็นด่านบอสครับ โอเค เรารอไปเรื่อยๆนะ โอ้ยตัวนี้น่าจะโหด ดูดูท่าทาง โอ้งโอ้เชิด โอ้ง อ๋อตัวคนนี่มันกระโดดเข้าไปตรงตัวเรา แสดงว่าเรากดแล้ววิ่งชนตุ้ม ดูดีนะ โอ้ย นี่ มามา มาโอ้ย ต้นมันนี่นี่ครับตัวใหม่ อืม เห็นนะ เขาก็บอกว่าเพิ่มสามสิบ สามเท่าได้มาดูกันเราจะไปจบ ที่สามกันนะครับ สามสามสามไม่ใช่สาม โอเคเราจะรอนะ อืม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  อืมอืม โอเค ก็นี่นะสามร้อยลูบี้ ว้า เดี๋ยวตัดคลิปให้นะนะครับ โอเคครับ จะให้ต้นกดได้นะมาต้นกดตรงนี้นะ กดตรงตรง ไปนะโอเค จะเริ่มมาแล้ว อันนี้ให้ตะวันกันนะครับเอาปากแล้วเอาปากแล้วเอาปากแล้ว ผมได้ตัวแล้วตัว เป็นยังไง โอ้เป็นมีแล้วนี่หว่า โอ้ยตัวนี้มีแล้วโอ้ย ทำใจก่อนตัวนี้มีแล้วช่างมันเถอะแต่ก็ดีก็ โอ้ โคตรตูดเลย ว่าไงแบบ โอ้ยหาความรักความเมตตา ต่อ เชี่ย กดรัวๆเลยไป ไป ไปโอ้ยกระจอกมากคุย โอเคครับก็ขอไปกับคำพูดว่าคุยนะครับ โอ้แต่ว่ามันกระจอกมากครับ ได้ตัวซ้ำสองตัว ไม่ดีนี่ก็ไม่ดี ก็มันลงมาเลย วิสแซก เอาแบบตัวนี้รวมนะ อืม โอ้ยมันคุ้มไหมเนี่ย ทุกคนท่านผู้ชมว่าคุ้มไหมครับ ผมว่าไม่คุ้มเลย no ได้ตัวแปดดาวอันต้าตัวใหม่ก็ได้ ดูดิอึดขึ้นมา โอ้ก็อึดนะ ฮะยี่สิบครั้ง อือ what the fuck อืม ยี่สิบใช่ไหมนั่นไง นี่นะ โอเคคิดจะเข้าแค่นี้เอง ตัวนี้มันเก่งไหมเนี่ย อ๋อ เป็นร่างอันตาอู้ก็อึดมากเลย อืมยากมากนะ ผมแล้วมันก็ต้องมาเล่นสิวะ ทำไหนดี ตัวนี้อะไรกันนะ โอเค โอเคครับเราจะไปเล่นดอนดอนดอน ดัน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 นี่ดันนี่ดันนี่ดัน ดันเช่นไรเนาะ ด่านที่สามร้อยเจ็ดสิบสองนะ กลัวจะถึงนะ โอ้จะผ่านไม่มี เพื่อนผมน้อยเลยไม่มีอะไร ทุกคนว่าผ่านไหม ถ้าว่าผ่านอย่าลืมกดไลค์ ถ้าแบบ ถ้าแบบผ่าน ให้กดไลค์ถ้า แบบอยากผ่านแป๊บเดียวให้กดซับ แล้วถ้าแบบ ไม่ผ่านก็กดแชร์ เอาไงดีกัน ช่างมันเถอะ โอเคครับไปเลยอุ้ยน่ากลัวบ้างน่ากลัวบ้าง แล้วมันโหดมากด้วยนะ อู้ เยี่ยมไปเลย โอเคโอเค โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวขโมย ตัวโจรปล้นอะไรวะ ใช่ไหม โอ้เชี่ยโคตรแรง ดีนะผมกดก่อน ไปตีมันเลยตีมันตีมันตรงนี้มันจะ หมัดอมตะ หวังว่าไม่ได้พูดเยอะเดี๋ยวป่านะ ตอนเล่น โป้งดิโป้งดิตาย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 ดิ อ่ะ เชียร์แล้วเชียร์แล้ว อู้อู้อู้แรงแรง แรงมาก อู้แรงแรงแรง เชี่ย เอ้ยโอเคบอสตายแล้ว บอสตายแล้วดีเลย โอเคเราจะมาดูข้างหน้า อย่างนี้แหละ คือบอสวิ่งเร็วมากเลย เพราะว่ามันตีแรงมากมันตัวไฟอะ แล้วดูว่าของหนูใช้หมดแล้ว ตอนนี้ที่ผมชอบที่สุดคือน้ำแข็งนะ มันแรงที่สุดแล้วตอนนี้ ตีมันเพื่อ เอาแล้วไงนะ เราก็จะเอานี้ไปแล้ว โอเค คุ้มจังเลยคุ้มจังเลย โอโอเค ตัวนี้ใช้ได้นะ แปดดาวให้มันแปดดาวมันตายอู้ใช้ได้เลย เยี่ยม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  ตอนนี้บาร์ไทเกอร์หุ่นมาก แล้วผมก็ต้องเติมอีก ทำแล้วดูที่เพื่อนมาถึงได้แต่ผมไม่ได้เติมนะ ผมรับเพชรมาเยอะๆมาจาก พี วี พี นะ ตอนนี้ผมเป็นเงินหนึ่ง ตอนแรกเงินเอ้ยไม่ใช่ตอนแรก ทองสามแล้วถูกตีลงมาเป็นเงินหนึ่งแล้ว จบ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  โป้ง มาทีนี้ผมจะไม่พูดแล้วนะ ขอไปด้วยครับ โอเคไม่พูดแล้วหนึ่งสอง โอเคพูดแล้ว ว่ามันจะจบแล้วนะ ผมก็จะปล่อยเสือขาวนะครับ เหมือนพวกนี้มันแพ้เสือขาวเลยนะ เนี่ย เสือขาวมันออกคนดินพอพวกนี้มันอยู่ไกลมันยิงธรรมดาพอเข้าไปใกล้ๆมันปล่อยเสือขาวออกไปนะ ตัวโกงมากว้าว ก็ว่อง นี่ครับตัวที่ยกปลานะอึดมาก บอกตรงว่าโคตรอึดเลย เจอเธอเนี่ย ดิเจ็บดิจบดิเยี่ยม ผ่านแล้วครับ ดังจังเด็กบรรลุเดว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 โอ้ เพิ่มแบบรัวๆ เปล่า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  โอเค เล่นอีกด่านหนึ่งแล้วกัน อู้อะไรเนี่ย หากไพมอนทำลายผนึกป้องกันเยลโลสโตน และได้พลังมาครอบครองจักรวาลก็จะตกอยู่ในอันตราย โอเคครับเล่นต่อเลย อู้เป็นไฟคุกคามอุ้ยตัวนี้น่าจะเก่งอ้าว ไปผิดเฉย อุ้ยตัวถือเนื้อ น่ากลัวมาก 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 เฮ้ยทำไมมันอึดจัง ไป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  อู้เชี่ยอึดมาก อึดมากครับ ตรงตาจะไข่นี่อ๋อ ใส่ตัวผู้หญิงนี่นะตัวนี้แรงมากนะ อู้ เยอะผมตัดไปเลย ซิวไทย โอ้ ได้ดิ เราต้องชนะ เราจะไม่แพ้ใคร เราคือเทพแห่ง ปฐพีแอตลาส ผิดแล้วอันนั้นคนละเรื่องนะ มันเกมมันนั้นมันการ์ตูน พูดอะไรของกูนะ ผมจะไปแลกสองครับ ผมกดอันเดียว จับปะชุดใหญ่ไปก็ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  โอ้ทำไมมันโหดร้ายขนาดนี้ ทำไมความมันโหดขนาดนี้ โอเคครับโอเคครับ นกทำไมมันอึดขนาดนี้พอมันตายมันจะแตกนะครับดูสังเกตดีๆตรงหัวมันนะ ตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย ที่มันออกมาก็ดูครับ ตอนมันแตกนะ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยโอ้โห หัวกระจุยกระจาย เบ้เบ้นี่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  เย้ วู้เย้ โอเคครับ โอเค สำหรับวันนี้ ขอจบเพียงแค่นี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใต้ล่างตรงนี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งใต้คลิปนี้ได้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะคะ channel นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บาย